แล้ว สลิ่มคืออะไรอ่ะ
นี่มัน คำถามยอดนิยมนี่หว่า ก๊อปไปก๊อป
จะอธิบายยังไงดีนะ คือ สลิ่มอ่ะมันก็แล้วแต่คนจะตีความหมายนะ
อือฮึ
แบบพวกที่ชอบพูดว่านักการเมืองเลวทุกคนอะไรแบบเนี้ย
อ้าว แล้ว พวกที่ไม่ชอบนักการเมือง เขาเป็นสลิ่มได้ไงอ่ะ
แล้ว ไอ้พวกที่บอกแบบนั้นอ่ะ คิดว่าเขาต้องการการปกครองแบบไหนอ่ะ อย่าลืมสิว่า ประชาธิปไตยอ่ะก็ต้องมีนักการเมือง ถูกปะ
อาร์ต เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง สลิ่มเนี่ย มันคือพวกที่ เชื่อในความดี ซึ่งไอ้ความดีนั้นน่ะ มันไม่มีหลักฐานแล้วก็ มันวัดค่าไม่ได้ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ พวกที่บอกว่าตัวเองเป็นกลางอ่ะ แต่ถ้าจะสังเกตง่ายๆก็ พวกที่ชอบพูดว่า เราไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหน เราจะอยู่ข้างความดี อะไรแบบเนี้ย
งั้น ลองคิดแบบนี้นะ สมมุติว่า ช้างเหยียบหางหนู แล้วเราบอกว่าเราเป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ
อือฮึ
คิดว่ามันแฟร์กับหนูป่ะ
ก็
เอาอย่างนี้ จะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ยังจำเหตุการณ์ที่ประชาชนโดนยิงตาย ที่ห้างดังกลางเมืองได้ปะ
อือฮึ
คือ ประชาชนกว่า100คนน่ะ ถูกยิงเสียชีวิตเพราะเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย มาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของเขาอะ แต่ก็มีหน่วยงานอะไรก็ไม่รู้ไปไล่ตามฆ่าพวกเขา อย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าอาร์ตเป็นกลางอยู่หรือเปล่า
พอดีว่า เราไม่ค่อยสนใจเรื่องการเมืองด้วยดิ เราก็เลยไม่รู้ว่า อะไรสลิ่มไม่สลิ่ม
นั่นแหละสลิ่ม แล้วไหนอะน้องเฟชชี่ที่จะพามาอวดพี่อะ
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษผมขอโทษครับไปห้องน้ำไหมครับ
เด็กใหม่เหรอเราอะ
ผมอาร์ตนะครับ
กอบ
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาลในอีก12วันชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
แล้วถ้าโลกแตกจริงๆอะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
รัฐบาลประกาศให้ทุกคนเข้าหลุมหลบภัย
เรารีบไปหลุมหลบภัยกันเถอะความจำเราหายไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โลกเรากำลังจะโดนดวงจันทร์พุ่งชนนะ ตอนนี้ที่เหลือข้างนอกมีแต่พวกอันธพาลแล้วก็พวกอาชญากรอ่ะ
ไม่ตายแล้ว
ไม้สมควรตายพร้อมพวกเราไม่ใช่มาตายแบบนี้
ไฟจะฆ่ามัน
ทำไมบอกไม่เหลือใครไง เรายังอยู่นี่ไง
หนูว่าหนูรู้แล้วว่าคนที่ฆ่าไม้อะอยู่ที่ไหน
แต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะแต่โลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งเลยเว้ย
ไอ้ตาแม่กูยิงไอ้เหี้ยนี่ออกทิ้งบ้าน
เดี๋ยวออกจากคุกแล้วอ่ะ อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
กูอยากไป เขาค้อว่ะ อยากไปที่ที่ ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง
แล้วกับเราอ่ะก๊อฟรู้สึกไง ตั้งแต่ที่ก๊อฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
เคยใคร ฉันจะอยู่ หรือตายมันก็ไม่
เราคิดว่า เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ภูมิใจ ที่ได้รัก